สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า AfterBreach นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น
Several stations in your area are disconnected from the network.
Survival อีกเกมหนึ่ง ที่มาใหม่นะครับตัวเกมยังอยู่ระหว่าง พัฒนานั่นเองท่านผู้ชม
Please travel to the stations and manually restore your connection with the control
ครับ คือตัวเกมคล้ายๆพวก Life After นะครับที่เราจะรับภารกิจต่างๆ แล้วก็ไปทำในส่วนของตัว quest อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวบรรยากาศจริงๆท่านผู้ชมครับเป็นผู้พัฒนาดังด้วยนะครับที่พัฒนาในส่วนของ Last Island of Survival นั่นเองนะครับนะที่เอาชีวิตรอดแล้วมาตีบ้านกันอะไรทำนองนี้นะครับสำหรับไอเกมตัวนั้นเนาะทีนี้เรามาดูเกมตัวนี้กันดีกว่านะครับคือมันจะมีภารกิจให้เรามาสู้กับพวกกลายพันธุ์พวกอะไรแบบนี้นะครับนะเออมันก็จะมีภารกิจในแต่ละ mission ไปนะครับว่าเรารับภารกิจแล้วเรามาทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับจะเห็นในช่วงต้นคลิปนะครับเหมือนเราแบบหนีออกมาจากห้องทดลองอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เรารอดมาเนาะ เออแล้วน่าจะต้องไปหาในส่วนของตัวความจริงเนาะ เออได้ของครับได้ของได้ของมีของ drop ด้วยนะครับพวก item ต่างๆอะไรแบบนี้คืออันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามันเป็นช่วง mission แรกนะครับมันอาจจะไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น นะสำหรับตรงนี้นะครับไปปลดเสาใช่ไหม โอเค ได้ของครับ มามามา มีผู้ใดมาแถวนี้อีกไหม อืม โอเคครับสำรวจในส่วนของ station ใช้เสาอันนี้
This is Squad seven zero three,
กดใช้ เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดใช้เสา
First Control Agent G thirteen Thayer.
ตัวแผนที่อะไรดูไม่ได้เนาะ
Agents Claire and Ron are missing.
มีแค่ minimap แสดงเฉยๆนะครับแล้วก็มีจุดบอกว่าเฮ้ยเรามาทางนี้นะครับเรามาทางนี้อะไรแบบนี้
Was captured by an unidentified Requesting
เออเรามาเปิดเสานี้อีก อุ้ย มืดตื้อเลย คงไม่มีซอมบี้ออกมานะ <laughs> นั่นไงครับผม เรากลายพันธุ์ออกมาแล้วว้าว ก็จะเป็นธีมประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นธีมวันสิ้นโลกอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับคือเกมนี้ตัวละครแต่ละตัวมันจะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับนะเออมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ย
The backend received data sent by Layla from a station.
ตูม เรียบร้อยครับ
She's already waiting in the ambush near the stronghold.
เห็นปะอันนี้จะเป็นอ่า อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวละครมีเลเวลมี
Step out to reinforce.
skill นะครับ โอเค วู้ โอ้โหโหโห วิ่งมา วิ่งกันมาให้พึบเลยนะ มากันให้พึบเลยนะ มากันให้พึบเลย โอ้โห ของตกเต็มเลยเฮ้ย โอเค เป็นตอนกลางวันละ เป็นตอนกลางวันนี่เรารอดนะ ใช่ไหม เขาแข็งไปเลย เหมือนโดน เหมือนพวกแวมไพร์เลยนะ ที่ไม่สามารถโดนแสงได้ อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ โอเค ภารกิจเราน่าจะมาทำการยึดเสาก่อนนะครับ ในส่วนของภารกิจแรกๆนะ นี่มี เอ็น พี ซี ช่วยเหลือมาแล้วนะครับ น้องแว่นของเรา โอเค น้องอยู่ไหนนี่ อยู่นี่ ยิงน้องทิ้งเลยได้ ไหม
What shall we do next? Darn it.
โอเค
It's
โดยรวมกราฟิกดูดีนะครับ เนี่ยก็จะเป็น mission เคลียร์นะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นับถอยหลังออกจากในส่วนของตัว map ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฐานของเรานะครับ เออ ตัวฐานที่เรารับภารกิจออกมาทำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาที่ในส่วนของตัวแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่เรารับภารกิจ ภารกิจมันจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ว่ามีภารกิจให้เราไปค้นหาอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับผม บางทีก็มาคุยกับตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว quest ให้นะครับ ที่เราอยู่นี่จะเป็นในส่วนของตัวแคมป์ของเราเนาะ แล้วก็ เอ็น พี ซี เมื่อกี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ก็มาพูดคุยกับเขาได้นะครับ เขาก็ จะให้ในส่วนของตัว
What shall we do next? This is how I get on.
quest ของเราอะไรแบบนี้นะครับ
Huh?
บางทีก็ให้ยิกพงยิกพีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เออ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของตัวล็อกเกอร์นะครับ เอาไว้เก็บพวกสิ่งของต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่สามารถใช้ได้เนาะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกอาวุธปืน การซ่อมปืนอะไรต่างๆนะครับ น่าจะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ ด้านในก็จะมีในส่วนของพวก station ต่างๆนะครับ มีของวาง มีนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ มีที่นอนด้วยเหรอ แต่เหมือนจะนอนไม่ได้ <laughs> ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ก็คือเราต้องไปทำ quest นะครับ เรามาออกที่ประตูตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาบริเวณตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะออกไปนะครับ ด้านขวาบนอ่ะ มันสามารถเซตในส่วนของตัว formation ได้ด้วยนะครับ เนี่ย ก็คือเราสามารถไปกับตัว เอ็น พี ซี ที่เราเอามาเมื่อกี้ได้นะครับ ก็คือน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่เราเจอเมื่อกี้เนาะ เออ แล้วก็น่าจะมีอีกคนนึงนะครับ น่าจะไปได้สูงสุด สาม หรือ สี่ คนนะครับ ในส่วนของภารกิจเนาะ เนี่ยเราก็เลือกภารกิจตรงนี้นะครับ ตาม quest ใช่ไหมครับ จริงๆมี Daily Mission ด้วยนะ ถ้าเล่นไปไกลๆนะครับ ก็อารมณ์เหมือนเอ่อ Life After นะ ก็คือต้องรับภารกิจก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำ quest ต่างๆนะครับ เออ แล้วก็เรามีแคมป์อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสถานที่ปลอดภัยของเรานั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวบรรยากาศอีก map หนึ่งท่านผู้ชม
Hold on. I remember this place.
ถือว่าดูดีนะ อืม
About
แล้วเราก็ไป นะครับ
A long time ago, this was built as stronghold for handling witnesses of special incidents.
คือมันจะมีภารกิจให้เรา ทำนะครับ อย่างเช่นอันนี้เราก็ต้องไปตามที่ จุดเหลืองๆบอกนะท่านผู้ชม ว่า
If Nick was brought to this bunker,
เขาให้ทำอะไรนะครับ ไปออก ไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมีอาจจะมีพวกศัตรูหรืออะไรแบบนี้มาเห็นป่ะครับ
we better be careful.
เนี่ยมีศัตรูมาหลบด้วยนะครับ เพราะว่าเลือดลดนะ เออ สามารถแดดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันช่วยเรายิงนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เอ็น พี ซี มันไม่ได้มาแบบธรรมดานะ เออ มาช่วยเรายิงนะครับ ผมบอกเลย เขามาดีนะ เขามาดี อืม แต่การควบคุมอ่ะมันรู้สึกการหันอะไรแบบนี้มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ความรู้สึกผมนะ เอออันนี้บอกตามความรู้สึกนะครับ และอย่าลืมดูเลือดด้านขวาบนด้วยนะครับเวลาที่เราเล่นอ่ะ อย่าเพลินนะครับอย่าเพลินแบบว่าเอ่อให้ในส่วนของตัว เอ็น พี ซี ยิงเราเพลินนะ เออไปครับ อือหือดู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 อือหือเข้ามาดิ โอเครับของเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อเขาให้เราไปตรงไหนเอ่ย นั่นไงนั่นไงจำกำจัดตัวนี้อีกตัวหนึ่งกำจัดตัวนี้อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับ เฮ้ยเหมือนมีน่าจะเป็นลูกทีมเราหรือเปล่า
One over there is still alive.
เดี๋ยวเราต้องไปในส่วนของการช่วยเหลือเขาตรงนี้ก่อนนะผู้ชมครับไปไป
Hurry up! We have to find where next location is.
ไปไปไป ไปไป นี่ครับเรามาคุยกับเขา นี่เรามาคุยกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปบริเวณด้านหน้านะผู้ชมเขาบอกว่าให้เราไปจุดด้านหน้านั่นเองเราจะไปทำอะไรเรามาดูกันเฮ้ยบอสท่านผู้ชม เอาเลยมาเอาเลยเอาเลยบอสเอาเลย ตูม บอสเกือบแตกครับ <laughs> โดน skill ไปนะ เออบอสเกือบแตกท่านผู้ชม เอาดิ บอสจะหนีไปไหนวะ มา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 ลูกพี่มา มา เรามาใส่กันหน่อย โอ้โหบอสใส่แรงเหมือนกันนะเนี่ย อัดหน้าอัดอัดหน้า
Something just fell out of that man.
มันอัดหน้ามัน เรียบร้อยครับผม
Check it out.
เราไปในส่วนของตัว ภารกิจถัดไปเลยนะครับนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าเกมนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับจริงๆตัวเกมนี้นะครับด้านขวาบนอ่ะมันจะมีเกี่ยวกับตัวละครนะครับมันสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับก็ใช้พวก อี เอ็กซ์ พี ที่เราลงไปฟาร์มในด่านนะครับนี่ ก็จะมีการอัปเกรดตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็การใส่พวกของตกแต่งตัวละครตัวละครนะครับลงไปฟาร์มดงฟาร์มด่าน เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีพวก daily mission ต่างๆที่เป็นภารกิจรายวันให้เราไปทำด้วยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะก็อารมณ์เหมือนที่บอกไปเหมือน Life After นะครับมี quest รายวันมี quest อื่นๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีพวก mission อื่นๆเปิดเพิ่มเติมอีกนะครับตัวเกมมันจะเป็นเวอร์ชันที่อยู่ระหว่างพัฒนานะครับยัง รู้สึกว่ายังไม่ใช่ตัวเต็มด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการในตัวไทยด้วยนั่นเองนะครับผมมี quest อะไรเรามาคุยเนาะ โอเคครับผมก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่าเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายบนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการ setting นะครับใครที่อยากจะปรับในส่วนของตัวกราฟิกนะครับก็จะมี low medium high อะไรแบบนี้นะครับนะเออตรงนี้สามารถปรับได้นะครับการ control ต่างๆก็สามารถเซตตรงนี้ได้บอกเลยว่าปรับสูงสุดนะครับมือถือโคตรร้อนเลยนะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ